สวัสดีครับสมิธออโต้พาร์ทครับวันนี้ AnyDesk ครับติดตั้งโปรแกรม Honda ครับให้ลูกค้านะครับ ให้เพื่อนช่างนะครับ เพื่อนช่างติดไว้เต็มเลยครับโปรแกรมพวกนี้นะครับ แต่ว่าโปรแกรมของเขาเป็น Honda เป็น 3.104 นะครับเขาต้องการเปลี่ยนเป็น 3.105 นะครับ Database จะคือ ปีใหม่กว่านะครับ จะเป็นกลางปี 2022 นะครับ อันนี้ติดตั้งให้แล้วนะครับ นี่ครับ 3.105 นะครับ เนี่ยครับ Database นะครับ 14 กันยา 2022 นะครับ ก็รองรับปีใหม่ๆนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Smith Auto Parts ครับ AnyDesk นะครับ ติดตั้ง HDS นะครับ Honda เวอร์ชัน3.105 นะครับ Database นะครับเดือนกันยา 2022 นะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้อันนี้เพื่อนช่างเขาผมลงโปรแกรมให้เพื่อนช่างแล้วนะครับเขาลองเล่นดูนะครับ ต่อกับ City นะครับ 2021 นะครับ รถปีใหม่ๆนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าฐานข้อมูลตัวนี้คือกันยา 2022 นะครับ ก็สามารถดูก็ได้ค่าทำได้ทุกอย่างนะครับ ของโปรแกรม Honda นะครับ อันนี้เพื่อนช่างเขาได้แล้วลองเล่นดูนะครับ รองรับภาษาไทยนะครับ พอดีเพื่อนช่างคนนี้เป็นอยู่ศูนย์ Honda ด้วยนะครับ เขาจะไปใช้ ทำงาน EMO นะครับ พอดีเขาอยู่ศูนย์ Honda แล้วมันต้องเข้าข้อมูลส่วนกลางเนาะนะครับ เขาก็ไม่สะดวกนะครับ งานของเขาเองนะครับ ก็เลยต้องติดตั้งโปรแกรมนะครับ ให้ผมติดตั้งให้นะครับ เป็น HDS 3.105 ล่าสุดนะครับ ถ้าเพื่อนช่างสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ